สวัสดีครับผม ช่องช้างว่างทำครับ วันนี้ก็ออกมาหาน้ำหวานนะครับ หามิ้มครับผมหามิ้มหาผึ้ง ออกมาก็บ่ายกว่าแล้วครับบ่ายโมงกว่า บ่ายโมงกว่านี่ก็ รอดูตัวกินน้ำนะครับ ก็มา ตอนนี้3 โมงกว่าแล้ว3 โมงกว่าแล้ว เจอตัวกินน้ำนี่ครับ
มันมาอีกตัว
เดี๋ยวจะถ่ายตัวกินน้ำให้ดูนะครับ นี่ครับ ตัวผึ้งมิ้มนะครับผึ้งมิ้มกินน้ำ ตัวเล็กครับผม จะมองไม่ค่อยเห็นเราต้องสังเกตดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะวงกลมให้ดูนะครับ ตัวจะเล็กมาก กำลังเดินอยู่นะครับ ขยับลุกดิกลุกดิก นะครับกำลังเดินอยู่ กินเสร็จตรงนี้นะครับ ก็ขึ้นไปทางป่าเนี่ยครับผม ยังไม่ได้ตามนะครับ นี่ครับหนองน้ำ แฟนก็นั่งดูอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ กลุ่มนู้นไม่รู้จะบินไปทางไหน อาจจะคนละรังก็ได้นะครับ
เห็นไหมเนี่ย
ครับผมเมื่อกี้นี้นั่งดูตรงนู้นนะครับตรงจุดนู้น เดี๋ยวจะมานั่งดูตรงจุดนี้นะครับแฟนนั่งดูตรงนี้
ตัวข้างใน
ในตัวอยู่ไหน
เยอะแยะตรงนั้นดู เห็นไหม นี่ มันจะเกาะกินแต่ใบไม้
นี่ครับ ตัวมิ้ม ผึ้งมิ้มนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวดูทางเข้าไปนะครับว่าจะไปไหน
ไปแล้ว ต้องเรียกมานะ
ขึ้นไปนี่นะครับอีกหนึ่งรังนะครับ แสดงว่ามีสองรังนะครับเดี๋ยวค่อยตามนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่ามีกี่รังเดี๋ยวดูหาดูก่อนนะครับ มีกลุ่มไหม ครับผม ก็ ตรงนี้มี เดี๋ยวนะครับ สรุปแล้วมีสองกลุ่มนะครับ มีสองทางบินไปนะครับ เดี๋ยวเราจะตามดูนะครับว่า จะเจอกี่รัง ครับผม ครับผม ก็ อยากรู้ตัวกินน้ำนะครับ ไปกินอยู่ฝั่ง ประมาณ 30-40 เมตรได้นะครับฝั่งนู้น บ่อน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับ มาอยู่อีกฝั่งของป่านะครับ ติดทุ่งนาครับฝั่งนี้ บินไปสองทางครับเพิ่งเจอรังเดียว นี่ครับ ลองตีดูครับว่ามีหัวน้ำเปล่า นี่ครับครบเรา โอเคนี้ก็พอครับ หน้านี้หน้าแรงนะครับเดี๋ยว กลัว ไฟไหม้นะครับ เราให้มันแตกกัน หัวน้ำใช้ได้ครับผม นะครับ พอได้กินครับ ขอครับขอ ไฟครับผม ก็ดับไปเรียบร้อยครับไฟ หน้านี้หน้าแรงนะครับ เน้นย้ำครับผม เรียบร้อยครับ ครับหมดแล้วครับ พอได้กินครับผม เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปหารังอีกรังหนึ่งครับ หมามุ้ยครับผม นี่ถ้าแก่มาโดนขนนี่โอ้โห คันมันไปเลยครับ เดินป่า ระวังหมามุ้ยครับผม เป็นป่าเลยนะครับนี่ ครับผมก็เดินดูทั่วแล้วนะครับ เจอแต่บินไปทางโน้นนะครับที่เจอตรงจุดโน้นนะครับ บินขึ้นไปนู่นเจอหนึ่งรัง แต่จุดนี้ครับ ไม่เจอนะครับ บินขึ้นไปเนี่ยครับ เจอแต่หมามุ้ย ต้องถอยครับผมหมามุ้ยเยอะ เดี๋ยวไปดู หมายใหม่เผื่อเจออีกครับผม